พี่ไม้ ไม่ได้การแล้วเราต้องเอาเงินนะคะเอามาสร้างเมืองใหม่นี่สร้างเข้าไปแบบนี้เลยครับผมทำให้เมืองของเรานี่ใหญ่โตมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้ไป world อื่นๆได้นะแล้วก็จะได้พัฒนาเมืองให้สมบูรณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะใครเนี่ยที่อยากเล่นเกมกระดานแนวน่ารักแบบนี้นะคะสนุกกับเพื่อนๆได้แล้วก็สามารถไปตีเมืองแข่งกับคนอื่นได้นะคะก็มาโหลดกันเยอะๆนะคะกับ Monopoly Go นะคะผม
และพิเศษกับมินิเกมสุดน่ารัก ขุมสมบัติอียิปต์ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูสมบัติสุดล้ำค่า และรับรางวัลมากมายในแต่ละด่าน แบบนี้เนี่ยไม่เล่นไม่ได้แล้ว รีบไปทำ quest หาที่ขุดแล้วมาลุยมินิเกมกันเถอะ
อ่ะทอยก่อนตาตะไม้
เธอไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะ
ถ้าเป็นเลขคู่
คู่คู่อะไรอ่ะ
มีอีเวนต์พิเศษฮะ
เฮ้ย
เศรษฐกิจไม่ดี มีเชื้อโรคมาทำลายเป็นเชื้อโรคสิ เป็นเชื้อโรคเออนะครับเศรษฐกิจไม่ดีมีเชื้อโรคมาทำให้เศรษฐกิจพัง
อย่าทำร้านผม
ไม้จะต้องจำใจเซ้งกิจการ ร้านเทรดหุ้นออกไป นอกจากเขาจะเสียกิจการไปแล้วเงินของพี่ไม้ก็ต้องตามไปด้วยเพราะเป็นหนี้นะฮะ
เอ้า
ไม้เงินลดไปอีกห้าร้อยบาท
เซ้งไงไม่ได้ตังค์วะ
แต่เหตุการณ์ในช่องเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับตาไม้นะครับสามารถสั่งใครก็ได้ให้เขาเนี่ยถอยหลังไปอีกสามช่อง
ผมสั่ง อีวาเกมเมอร์
อะไรวะ
ถอยมาสามช่องมาช่องยี่สิบเอ็ดครับ
ที่เบ็ดคืออะไรไม่รู้ครับ
ช่องนี้ครับชีวิตเขารันทดมีรายการทีวีมาถ่าย
เฮ้ย
คนสงสาร
โดเนทเหรอ
เขาเลยมีบริจาคมาให้ห้าร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณจากร้านคอนเทนต์ครับผม
เงินตะกิดนะครับบวกมาห้าร้อยบาท
โอ้ขอบคุณจากร้านคอนเทนต์
ครับ
ผมให้คุณเล่นได้ตังค์ไง
เออ
เราต้องห้ามลงเบอร์เบอร์ยี่สิบห้านะครับ
ฮะ อีวาอยู่ช่องยี่สิบเอ็ดนะครับทอยออกมาได้สองครับเอ้ย
สามเอากลับไปที่เดิม
สามครับ
ผมต้องกินมะนาวเยอะเหรอ
กับ <laughs> คลิปคลิปกินมะนาวพันแรกยอดวิวดีมาก
อ๋อ
คนเรียกร้องครับพี่พี่ขอ part สองครับพี่
คือจะบอกตอนนี้ผมเข็ดฟันมากเหมือนแบบฟันผมสากหมดแล้วตอนเนี้ย
เอาละครับคลิปกินมะนาว part สอง นะครับผมอย่าลืมกด subscribe
ขอบคุณสำหรับ donate นะครับผมสามร้อยบาทจากร้านคอสเพลย์นะฮะ
part สองไปลุย <laughs> ตะกิดนะครับเงินบวกอีกสามร้อย
รู้สึกฟันผมสะอาดมากตอนนี้
ครับเข็ดฟันเลย โอเคนะครับกลับมาที่เศรษฐีนีของเรากีตาร์ตอนนี้นะฮะเขาอยู่ที่ร้านคอสเพลย์นะครับเราจะทอยได้เท่าไหร่ไปฮะทอย
อยากไปแล้วค่ะ อยากไปจากร้านคอสเพลย์แล้ว
ออกมาเป็นสองครับ อะไรนะช่องนี้มันมีอีเวนต์ลงทุนไปซื้อตูดไก่เขาจะเปิดเป็นตูดไก่แบบสายพานแน่นอนธุรกิจแบบนี้มันเจ๊งกีตาร์เสียเงินห้าร้อย แต่แน่นอนอำนาจในการสั่งให้คนถอยไปหนึ่งสามช่องเขายังอยู่สั่งใครก็ได้ฮะ
อย่าตอนนี้คือต้องการได้รับเงินบริจาคนะคะ
ครับ
ให้คุณอีวาเกมเมอร์ค่ะถอยไปรับเงินบริจาคค่ะ
อีวาครับถอยไปกลับไปช่องยี่สิบเอ็ด และได้เงินอีกห้าร้อยอีวาได้เงินห้าร้อยนะครับ น้องปราง
สวัสดีครับผมปัง และผมอยากจะได้สักหกเพราะผมอยากไปจากโซนนี้
สองมาสอง
ปรางจะออกจากร้านคอสเพลย์ไปด้วยหนึ่งแต้มนะครับผม ยี่สิบหกฮะ
เฮ้ย ได้หก
ยี่สิบหกเขารวยเขาเลยไปเที่ยวต่างประเทศ แล้วไปเที่ยวขั้วโลกเหนือ ไปดูแสงเหนือดูแบบโหบรรยากาศติดลบ ไป
โอ้ยโคตรเย็น
หนึ่งนาที
โคตรเย็น
หนึ่งนาทีฮะอยู่ขั้วโลกเหนือ หนึ่งนาที เฮ้ยกวางเพนกวินเพนกวินมา
หาวเห็นเกวน
โทษนะครับผมเมื่อกี้น้องปลาหนาวมาก
ครับ
ควันออกปากแล้วควันออกแล้วควันออกปากเลย
เอาละฮะ หมีขั้วโลกเหนือมาหมี
หนีมาหนีมา
อ่า
อุ้ยนี่มัน
ไม่แล้วแล้วมึงมายืนโยกหลังมันอีก
น้ำเย็น
ขั้วโลกเหนือเออ
ๆโคกโลกเหนือ
อะ
ความยาวแน่
อีกสองวิ
เจ้า
หมดเวลา
การไปท่องเที่ยวครั้งนี้เป็นไงบ้างคะ
ไม่ไปอีกแล้ว
ค่าเขาทัวร์เมื่อกี้ค่าตั๋วค่าตั๋วเครื่องบินค่าสนามบินพาสปอร์ตใดๆ
โทษนะไปขั้วโลกเหนือที่นั่งรถทัวร์
ใช่มันแพงเสียไปอีกห้าร้อยฮะ
ให้หนูเดินไปก็ได้บางทีหนูอาจจะไม่อยากไปก็ได้
วนมาที่ตาผมอะผมจะไม่ทอยให้ได้สามเพราะมันจะลงไปกินมะนาวอีกรอบหนึ่ง
พี่กิจอยาก
นี่นี่คือเบอร์สาม ไปไป
ตี
เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย
part สามแล้วครับผมกับการกินมะนาวนะครับอย่าลืมกด subscribe
อาสามนะครับผมเป็นสตรีมเมอร์สายกินมะนาวของวันนี้นะฮะ
เออ
ใคร donate มาร้านร้านละหมาล่าใช่ไหมร้านละหมาล่าอ๋อหมาล่าเราเราเราโอเคครับ
ร้านมาล่า donate มาสามร้อยครับจัดไป เหลืออยู่สองร้อยนะ
สองสองสอง สอง มันจะสองนะน่ะ
หนึ่ง สตรีมเมอร์สายกินมะนาว เงินเงิน Zbing บวกสามร้อยนะฮะ เปิดรายการแบบในคลิปเราเลยเปิดแบบในช่องเราเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในสตรีมเมอร์สายคลิปเราเบอร์สองนะจากมิสเตอร์เบียว มิสเตอร์บูด
เอ่อโบสมีมิสเตอร์โบสเป็น inspiration
ครับผม
อ่า
นี่แซ่บแซ่บ
นะฮะ มาฮะโอ้โห เงยหน้าปากไว้
ผมสังเกตครับคือเปรี้ยวจนคิ้วเทา เข้าตา
หลับตาหลับตาไว้ดิ
สนับสนุนโดยร้านหม่าล่าของตัวเอง
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรครับโอ้ดีใจดีใจได้สามร้อยดีใจ
ดีใจ
ดีใจได้สามร้อย
มีเงินต่อชีวิตแล้ว
เห็นไหม
สามสองหนึ่งมาฮะมาที่ไมกี้ตอนนี้ที่นำริ้วนะครับโอ้โห
อ๋อสี่
สี่ต้องนับเป็นสี่นะครับ จากช่องสามสิบสามมาช่องสามสิบเจ็ดนะครับตรงนี้คือกล้ามโตยิมซื้อไหมฮะ
ใช่ซื้อเลยครับผม
ไหนแบ่งกล้ามโชว์ดิ โอ้โหกล้ามใหญ่ขนาดนี้
กล้ามโตยิม
ซื้อธุรกิจนี้แน่นอน
ใช่ครับผมผม
เงินไมกี้ห้าร้อยบาท
คุณดูลูกค้าหันไปตรงนู้นฮะ
ทำไมฮะ
ลูกค้าเต็มเลยครับ
อ๋อลูกค้ารออยู่เต็มเลย
ลูกค้าพี่กล้ามโตยิม
ยิมคุณเนี่ย ขายผลิตภัณฑ์ผิดกฎหมายเลยทำให้คุณเนี่ยติดคุกครับ
เฮ้ย
ซื้อทำไม
คุกเนี่ยอยู่ช่องสิบหกนู่นเลยฮะ
ผมนายจุ๊บแจงครับและนี่ตำรวจหญิง Zbing ครับ
ไปครับ
ไม่ครับ
ล็อกตัว
ธุรกิจผมยังอยู่แต่ว่าติดคุกเฉยๆครับ
ไปฮะ
ผมล็อกตัวล็อกตัวรู้สึกไงบ้างครับที่อยู่ในคุก
กรง บางมาก
อย่าอย่าจับแรงเอาเลยครับ
งั้นให้เขาอยู่ในคุกจนกว่าจะถึงตาของเขาอีกหนึ่งตาต่อไปนะครับผม
ก็ได้ครับผม
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ยื่นมือออกมา
เหนียวด้วยคุกเลยวะนี่เหนียวเหนียว
คนคุกฮะคุณจะต้องโยนให้ได้มากสี่หรือห้าหรือหกเท่านั้น
โอ
ถึง้จะได้ออกจากคุกไปฮะ เฮ้ยได้ออก
ได้ออกมาจากคุกแล้ว
ดีใจด้วย
ต่อไปตาหนูนะคะ เพราะว่าทุกคนเขาหยุดกันหมดเลย หนูก็จะโยนละ
ครับ ได้หกนะฮะอยู่ช่อง ช่องสามสิบสามได้หกไปฮะ
สามเก้าเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยสามเก้า
สามสิบเก้าแล้ว ปังมีคนโทรมา
โลค่ะ บัญชีหนูเป็นบัญชีหลอกลวงประชาชนเหรอ
คือยังไงอ่ะ
ต้องต้องเอาเงินไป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 ปลดบัญชีเขาไม่งั้นน่ะ
อ๋อต้องโอนเงินไปเหรอ
ใช่ เท่าไหร่พี่
ห้าร้อย
ห้าร้อยหนูมีสี่ร้อยไอ้ว่าหนูล้มละลายแล้ว
โดนปางโดนคอลเซ็นเตอร์หลอกนะฮะเสียเงินห้าร้อยแต่เหลือทั้งตัวสี่ร้อย โอเคตอนนี้จุ๊บแจงอยู่ที่สามสิบเอ็ดนะฮะ
ไป พี่พิว
ออกมาเป็นห้า สามสิบเอ็ดเดินไปห้าครับ
สามสี่ห้าสามสิบหกครับ
เฮ้ย
มันคืออะไรอะหามกอ่ะ
ได้ข่าวว่าเอาไปซื้อไอ้นี่นี่ ซื้อพระเครื่อง
โอ้โหทำเรื่องเหรอ
ไม่แต่พระเครื่องนั้นน่ะไปขุดมาตามตลาดนัดห้าหกบาท
อ่า
แล้วมีคนมาขอซื้อห้าร้อย เงินบวกอีกห้าร้อยครับจุ๊บแจง เอาแล้วพลิกไปพลิกมาไม่รู้ใครจะชนะนะฮะ กลับกลับมาที่แป้ง แป้งได้ห้านะครับตอนนี้อยู่ช่องสามสิบเดินไปช่องสามสิบห้าครับ ตรงนี้ครับเป็นปั๊มน้ำมันนะฮะคุณจะซื้อกิจการปั๊มน้ำมันหรือไม่
โอ้ยซื้อครับห้าร้อยบาท
แป้งซื้อปั๊มน้ำมันห้าร้อยบาทนะฮะเอาลูกโป่งสีน้ำเงินมา กลับมาที่กีตาร์พักอยู่สองตา
เฮ้ยเราพักนะคนนี้ผมเล่นโมโนโพลีโกรอนะ
เออเล่นเล่นโมโนโพลีโกรอไปก่อน
ตีบ้านต้นไม้ก่อนนะ
เออตีไป
เฮ้ยบ้านผม
มา กลับมาที่กีตาร์ฮะรักษาการบาดเจ็บเรียบร้อย จากอุ้ย สี่ครับ
สี่ครับผม
สี่ฮะยี่สิบเจ็ดเดินไปสี่ช่อง
หนึ่งสองสามสี่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดได้ตังค์ห้าร้อย
ถ้าแจงได้ห้าขึ้นไปเกมจบ ทันที
ไป
เย้ขอได้ ขอได้ห้าขอให้ได้ห้ามาล่ามาล่า
เฮ้ย เฮ้ยร้านมาแล้ว
เอาเว้ยมาล่า
ลูกค้าคนแรกของเรา
อย่างน้อยก็มีลูกค้า เย้ ผู้ชนะผู้ชนะได้อะไรวะพี่
เรามาสรุปกันดีกว่า
ครับ
ว่าใครที่เป็นผู้ชนะ
เอาเดี๋ยวก่อนแล้วคนชนะไม่ได้อะไรเพิ่มเลยเหรอ
ไม่ก็แค่จบเฉยๆมาฮะเรามาสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้
เอา
ครับ
ใครที่มีสินทรัพย์หรือความร่ำรวยมากที่สุดนะครับแน่นอน
อันดับหนึ่ง
อันแป๊บนึงอันดับสุดท้าย จนสุดต้องโดนทำโทษ มาอันดับที่หนึ่ง
อันดับหนึ่งนะคะเป็นกีตาร์ค่ะด้วยมูลค่าทรัพย์สิน แปดพันสามร้อย บา
โอ
ท
้
อันดับสองนะคะพี่กิตอีวาเกมเมอร์มูลค่าทรัพย์สิน หกพัน บาท
มะนาวของดีจริง
ใช่สตรีมเมอร์มะนาว
ใช่
อันดับสามนะคะเป็นจุ๊บแจงค่ะมูลค่าทรัพย์สิน สองพันสี่ร้อย บา
เย้
ท อันดับสี่นะคะเป็นใครไปไม่ได้เลยคนนี้ ฉันเอง
ครับ
มูลค่าทรัพย์สิน สองพัน บา แป้งซีบิงค่ะ
แถมยังเป็นคนที่มีกิจการในครอบครองเยอะที่สุดด้วย
ถูกต้องต้องบอกเลยว่า
สามแห่ง
เราซื้อกิจการเยอะเลยแบบสามารถทำให้เรากอบกู้ตัวเองขึ้นมาได้
ซื้อเยอะแต่ไม่ค่อยมีใครตก
อ่าไม่เป็นไร
ฮะ
อันดับห้านะคะก็เป็นคนที่ติดคุกมาแล้วนะก็คือ
แต่ยัง ช่วงแรกเขาทำมาดี
ใช่แต่ช่วงหลังๆเขาเหมือนเขาเขาโทรเกมไปนิดนึง
อืม อ่า
เขามีมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะพี่ไม้ค่ะ
อ่าแล้วก็มียิมอีกหนึ่งแห่ง
แล้วอันดับสุดท้ายคือใครอ่ะ
อันดับสุดท้ายจะพูดไปไม่ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นสตรีล้มละลายคนหนึ่งนะคะซึ่งเขาจะได้รับบทลงโทษของเราด้วยในครั้งนี้น้องปลางติดลบ
อืม
ห้าร้อยบาท
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นอุทาหรณ์นะเงินไม่มีแต่ไปซื้อของกินสุรุ่ยสุร่ายไปเที่ยว
นี่ขนาดเป็นแบบเจ้าของแบบว่า
ทั่วโลก
ใช
เจ้าของกิจการด้วย
่
เออไม่ดีนะไม่ดีอย่าทำตามปาง
นะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือเขาไปเชื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยไง
นะ เออ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้บุคคลที่
ล้มละลาย
ล้มละลายนะครับนับเป็นคนที่ต้องโดนทำโทษนะฮะเพื่อที่จะไม่เอาเยี่ยงอย่าง
เตือนสติกันหน่อย จ้ะ ครับผม
น้องปรางนั่นเอง
งั้นเดี๋ยวไปดูบทลงโทษของคนแพ้กันดีกว่าค่ะแต่ว่าคนที่ชนะ
อ่า
ต้องได้รับรางวัลอย่างงาม
โอ้โห
ใช่ครับ
ไม่ใช่แก
เอา
อ่าเออคนนี้ดิ
ไปค่ะ
เออเราเราอย่าไหลตามดิ
เอาแล้วมันไม่เกี่ยวเหรอเราเรา
เออ
เราเข้าคนแรกเลยนะแพ้เราเหรอ
เข้าคนแรกคือการจบเกมเท่านั้น
อ่า
กีตาร์จะได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
โอ้
และบทลงโทษของผู้แพ้ แกจะต้องลงไปในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไป ไป
โดนเลยโดนเลย
โดนเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปาปาจมลงไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้จอ ไปพวกเราปิดกล้อง อ่ะทิ้งมันไว้ตรงนี้แหละ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเกมเศรษฐีในชีวิตจริงค่ะเย้
ชีวิตเราไม่แน่ไม่นอน
สนุก
ใช่สนุกมากเนาะ
ใช่ สนุกมากขนาดแบบว่าเล่นอย่างเงี้ยแบบอาจจะดูยากลำบากไปสักหน่อยนึงก็ยังสนุกขนาดนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเล่นแบบว่าง่ายๆสบายๆก็เล่นผ่านมือถือด้วยนี่เลยนะคะ
อืม
ใช่เกม Monopoly Go นะคะก็สามารถโหลดได้นะเชิญชวนเพื่อนๆเดี๋ยวมาโหลดเล่นกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะสร้างเมืองตามสไตล์ของตัวเองได้นะพัฒนาเมืองนะคะเปิดให้เช่าหรือว่าจะไปปล้นคนอื่นก็ได้นี่ตัวเกมนะคะเขามีอีเวนต์เยอะมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาโหลดกันเยอะๆนะ
และพิเศษกับมินิเกมสุดน่ารัก ขุมสมบัติอียิปต์ที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูสมบัติสุดล้ำค่า และรับรางวัลมากมายในแต่ละด่าน แบบนี้เนี่ยไม่เล่นไม่ได้แล้ว รีบไปทำ quest หาที่ขุดแล้วมาลุยมินิเกมกันเถอะ
ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไรอยากให้เราทำอะไรต่อไปนะคะคอมเมนต์บอกเลยสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปเล่น Monopoly Go ก่อนนะคะบ๊ายบา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอาไอ้ปังขึ้นมาจากน้ำได้แล้ว
ย เฮ้ยเออไอ้ปังยังอยู่ในน้ำอยู่เลยไอ้ปังไอ้ปัง
ไปเร็ว